บทบาทการใช้งานของสื่อออนไลน์กับธุรกิจประเภทต่างๆ ตอนนี้มีมากขึ้นนะคะ ก็ไม่เว้นแม้แต่กลุ่มธนาคาร ส่วนใหญ่ให้ความสำคัญกับการสื่อสารและการทำการตลาดผ่านช่องทางนี้นะคะ โดยเฉพาะธนาคารที่เราเห็นชัดๆว่าเป็นสีม่วง สีเขียวอะไรเหล่านี้นะคะ
ค่ะ โซเชียลแรงค์ ดอท คอม นะคะ เว็บไซต์จัดอันดับ Social Media ในประเทศไทยก็ได้จัดทำการสำรวจความคิดเห็นจากกลุ่มตัวอย่างกว่าพันคนนะคะ เพื่อสะท้อนข้อมูลภาพรวมการเติบโตในธุรกิจธนาคาร แล้วก็การปฏิสัมพันธ์กับผู้บริโภคบนโลกออนไลน์นะคะ คุณนันทินี
ค่ะ
น่าสนใจแค่ไหนคะ
เพิ่งจะสำรวจกันไม่กี่วันมานี้เองนะคะ ข้อมูลที่ออกมาเรื่องแรกเลยก็คือว่าประเด็นอะไรเรื่องอะไรที่ผู้บริโภคอย่างเราสนใจนะคะ การอัปเดตคนที่ไปกดไลค์นะคะ หรือว่า Follow ใน Social Media ต่างๆนะคะ รวมไปถึงค่ะ พฤติกรรมการทำธุรกรรมทางออนไลน์นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันที่เรื่องของการอัปเดตจำนวนผู้ที่ติดตามบน Social Media กันก่อนนะคะ ทางด้านหลังนี้นะคะก็เป็นการประเมินเมื่อวันที่ สี่ ที่ผ่านมานี่เองนะคะ เป็นการดูข้อมูลจาก Facebook Twitter นะคะ YouTube แล้วก็ Instagram นะคะ คุณผู้ชมจะเห็นว่าธนาคารที่มีอันดับหนึ่งเลยนะคะของ Facebook ก็คือธนาคารไทยพาณิชย์นั่นเองนะคะ รวมไปถึงธนาคารไทยพาณิชย์เนี่ยนะคะมียอดการ Follow นะคะมากที่สุดอยู่ในอันดับที่หนึ่งของ Twitter ด้วยเช่นกันนะคะ แต่ถ้าไปมองธนาคารอื่นนะคะก็คือธนาคารกสิกรไทย ธนาคารนี้เป็นธนาคารที่มีการใช้กลยุทธ์ทางการตลาด รุกในตลาดออนไลน์มากเช่นกันนะคะ จะเห็นว่าอยู่ในอันดับที่สองของ Facebook แล้วก็ Twitter นะคะ แต่เมื่อไปดูที่ YouTube ค่ะ ปรากฏว่ามียอดนิยมสูงสุดนะคะ แล้วก็ธนาคารไทยพาณิชย์อยู่อันดับที่สองค่ะแล้วธนาคารอื่นๆ ติดอันดับบ้างหรือเปล่านะคะ ไปดูกันที่ Instagram ค่ะ อันดับที่หนึ่งก็คือธนาคารกรุงศรีนั่นเองนะคะ แล้วก็ถ้าไปดูที่ YouTube ค่ะ ธนาคารธนชาตนะคะ ก็ติดอันดับเช่นกัน คือมีผู้ที่ติดตามมากนั่นเองนะคะ นี่ก็เป็นข้อมูลเบื้องต้นกันก่อนค่ะ ข้อมูลถัดมาค่อนข้างน่าสนใจนะคะ ไปดูเรื่องของปฏิสัมพันธ์ของธนาคารกับผู้บริโภค ปฏิสัมพันธ์ที่ว่านี้วัดจากอะไรนะคะ ก็มีการวัดจากยอดไลค์นะคะ การคอมเมนต์รวมไปถึงการแชร์โพสต์นะคะ ที่อยู่บนหน้าเพจนั่นเองค่ะ คุณผู้ชมจะเห็นได้นะคะว่าอันดับที่หนึ่งคือธนาคารไทยพาณิชย์ มีการโพสต์นะคะอยู่ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ในขณะที่ธนาคารกรุงศรีนะคะอยู่ ถ้าดูธนชาตดีกว่า ธนชาตนี่อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก นะคะ จะเห็นว่ามีการโพสต์มากกว่า แต่ว่าปฏิสัมพันธ์นั้นน้อยกว่านะคะ เพราะฉะนั้นสะท้อนได้ว่าการที่จะอยู่ในอันดับต้นๆเนี่ยมันจะต้องมีการโพสต์ที่ต่อเนื่องและสม่ำเสมอนะคะ และแน่นอนว่าข้อมูลที่โพสต์จะต้องเป็นข้อมูลที่น่าสนใจ โดนใจและเจาะกลุ่ม ดูได้จากไหนนะคะ ดูได้จากเรื่องของการกดไลค์คอมเมนต์แล้วก็แชร์ด้วยค่ะข้อมูลนี้ยังน่าสนใจอีกนะคะ ก็คือว่ามีช่วงเวลานะคะที่ธนาคารแต่ละธนาคารเนี่ยโพสต์แล้วก็คือจะมีผลต่อผู้บริโภคมากที่สุดนะคะ อย่างธนาคารไทยพาณิชย์นะคะจะเป็นช่วงที่น่าสนใจคือช่วง เจ็ดโมงถึงแปดโมงเช้านะคะ ถ้าเป็นธนาคารกสิกรไทยก็เป็นช่วงกลางคืนนะคะ แต่ละธนาคารจะเป็นช่วงเวลาที่ไม่เหมือนกันนะคะ อย่างที่ปรากฏบนจอภาพค่ะ แล้วข้อมูลอะไรนะคะที่ผู้บริโภคสนใจนะคะทางด้านของ social rank dot com ก็ได้มีการรวบรวมเอา ห้าสิบ โพสต์ ที่มีปฏิสัมพันธ์มากที่สุดนะคะของ สาม ธนาคารก็คือธนาคารไทยพาณิชย์ ธนาคารกสิกรไทยรวมไปถึงธนาคารกรุงไทยนะคะมาประเมินดูว่าข้อมูลอะไรน่าสนใจ ปรากฏว่าอย่างแรกเลยนะคะที่ผู้บริโภคสนใจก็คือเรื่องของข่าวสารการประชาสัมพันธ์หรือว่าการ พี อาร์ นะคะคิดเป็นร้อยละ ห้าสิบ เลยค่ะ ส่วนถัดมาก็คือเรื่องของเคล็ดลับการออมแล้วก็การเงินต่างๆนะคะคิดเป็นร้อยละสี่สิบหก หลังจากนั้นก็เป็นเรื่องของข่าวสารทั่วไปนั่นเองนะคะ ข้อมูลเหล่านี้สำคัญนะคะ เพราะว่านักการตลาดสามารถที่จะนำเอาไปปรับให้กลยุทธ์การตลาดนั้นมีประสิทธิภาพดีขึ้นนั่นเองค่ะ เรื่องสุดท้ายนะคะ เรื่องของการทำจ้องเรื่องของการทำธุรกรรมทางออนไลน์นะคะ เราจะบอกว่าคนไทยไม่ค่อยชอบทำธุรกรรมออนไลน์เท่าไหร่นะคะ เพราะว่าอาจจะรู้สึกไม่ไว้วางใจนะคะ แต่เมื่อไปดูสถิติตรงนี้แล้วนะคะ ก็ปรากฏว่ามียอดการใช้งานที่เพิ่มขึ้นเหมือนกันนะคะ แล้วก็หลาย ๆ ธนาคารเนี่ยมีแนวโน้มที่คล้าย ๆ กัน นั่นก็คือว่ามีการใช้ online banking หรือว่าทำธุรกรรมผ่านเว็บไซต์เนี่ยมากกว่าการใช้ mobile application นั่นเองนะคะ และนี่ก็คือทั้งหมดนะคะในช่วงของ Social Biz อีกอย่างหนึ่งค่ะที่อยากจะฝากไว้นะคะ ก็คือเรื่องของข้อมูลต่างๆ เหล่านี้นะคะมีความสัมพันธ์โดยตรงกับจำนวนผู้ที่ใช้งานจริงนะคะ นั่นแปลว่าการทำการตลาดบน Social Media นะคะมีผลต่อการตัดสินใจทำธุรกรรมของผู้ของประชาชนหรือว่าผู้บริโภคนั่นเองนะคะ